นี่นะ สถานการณ์โรคระบาดนี้ ทำให้คนต้องเปลี่ยน พฤติกรรม ความคิดความเห็นใหม่นะ จากเคยสนุกสนานเคยอะไรต่างๆ จากความเคยใกล้ชิด ก็ต้องเว้นระยะห่าง และต้องกักตนเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น กอบกับรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ถ้าจิตคนนั้นไม่ฝึกเอาไว้ ก็จะเกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความทุกข์ใจ เหตุนั้นให้มองว่าการที่เราต้องอยู่คนเดียวกักตัวก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ศึกษา ในกายใจเรา ถ้าเรามองวางจิตไว้อย่างนี้ ความทุกข์มันก็จะเบาบางลงไประดับหนึ่ง อีกระดับหนึ่ง ถ้าเราพิจารณาว่าเหตุปัจจัยภายนอก ไม่ว่าโรคระบาดความประพฤติของคน มันเป็นเหตุปัจจัยที่เราบังคับไม่ได้ มันต้องเป็นเช่นนั้น ถ้าเรายอมรับความจริงในจุดนี้ ความทุกข์ความเดือดร้อนใจก็จะลดลง เมื่อเราบังคับไม่ได้ก็ปล่อยให้มันไปตามสภาวะของมัน การที่เราเรียนรู้ศึกษาทุกอย่าง ก็เพื่อที่จะมาประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ไม่ใช่ไปเพื่อควบคุมผู้อื่น ถ้าเราคิดว่า เรารู้อย่างนี้แล้วจะไปควบคุมให้เขาให้เป็นดั่งความรู้ของเรา ถ้าเราคิดอย่างนั้น เมื่อไม่ได้ดั่งความคิด ความทุกข์ก็จะตามมา เหตุนั้นการเรียนรู้ทุกอย่าง ก็เพื่อที่จะมาประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ไม่ใช่ไปเพื่อควบคุมผู้อื่น เพราะมันไม่ใช่หน้าที่เรา แต่เรามีสิทธิ์ที่จะแนะนำความรู้ความเห็นที่ถูกต้องให้เขา อย่างที่ฉันแนะนำให้ ส่วนเขาจะทำตามหรือไม่ทำตาม มันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเรียก เดินทางถูกหรือทางผิด ถ้าสิ่งที่เราแนะนำถูกต้อง เขาไม่ยอมเดินก็เรียกว่าเขาเรียกเดินทางผิด อันนั้นก็คือกรรมที่เป็นอกุศลของเขา ถ้าเราแนะนำผิดไม่ถูกต้อง เขาไม่เดินตามเรา ก็นั่นเป็นกุศลกรรมของเขา เหตุนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกเดินทางผิดและทางถูก เขาก็ต้องยอมที่จะชดใช้กรรมตรงนั้น เราไม่ใช่ผู้ตัดสิน เพราะฉะนั้นการปรารถนาดีต่อกัน การมีเมตตาต่อกัน ไม่ใช่การบังคับให้เขาเป็นดั่งความคิดความเห็นของเรา มีแต่เราให้ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องแล้ว ส่วนเขาจะประพฤติหรือไม่ประพฤติ ก็เป็นเรื่องกรรมของเหล่าสัตว์ ให้วางอุเบกขา ถ้าเราวางใจดังนี้ได้ ความทุกข์ในใจเราจะไม่มี เพราะภายนอกเราบังคับไม่ได้ มันไปตามเหตุปัจจัยของเขา ถ้าจะเปลี่ยนแปลงเขา ก็คือให้ความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง ก็ขึ้นกับเขาอีกว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเขาไม่เอา เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง เราก็บังคับเขาไม่ได้อีก เพราะอวิชชาบังคับเขาอยู่ อันนี้ให้เข้าใจถูกต้อง ถ้าเราวางใจอย่างนี้ จิตใจเราก็จะไม่มีความทุกข์ การกักตนเองก็จะได้ดูตนเอง พิจารณาตนเอง หัวจดเท้าความรู้ความเห็น เวทนามีอะไรเป็นของเรา ฝึกสติสมาธินั่งสมาธิบ้าง ฟังธรรมะซีดีลงใน YouTube ตั้งเยอะแยะก็ไปฟังดูซิ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ไม่นั้นก็หากิจวัตรงานการทำ ถ้าคนอยู่บ้านคนเดียวก็ทำสวนบ้าง ทำช่วยล้างจานเก็บกวาดบ้านบ้าง หากิจกรรมทำ มันก็เพลินไปในตรงนั้น แต่กิจกรรมทุกอย่างต้องมีระยะห่างกับบุคคลอื่นนะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ โรคจิตก็จะไม่มี และเราต้องเข้าใจเหตุปัจจัยสถานการณ์อย่างนี้ หนึ่งคนตายมาก การเสพข่าวมากๆ ก็จะรับกระแส เศร้าหมองที่คนตาย กระแสความหดหู่ กระแสความท้อแท้ หรือคนที่ไม่มีจะกินก็มีความทุกข์ กระแสพวกนี้จะมีหมด คนซึมเศร้าก็จะมี กระแสนี้จะเต็มไปหมด ถ้าเราไม่มีการวางจิตได้ถูกต้อง กระแสเหล่านี้ก็จะเข้ามาสิงในจิตหมด แล้วจิตเราก็จะถูกย้อมไปตามกระแสเหล่านี้ เหตุนั้นท่านจึงตรัสไว้ จิตตังปภัสสลัง อาคันตุเกหิ กิเลเสหิ อุปกิเลเสหิ จิตดั้งเดิมนั้นประภัสสร อาศัยกิเลสมันจรมา อาคันตุกะคือภายนอก อาศัยกิเลสภายนอกมันจรมา มาปกปิดจิตนั้นให้เศร้าหมอง อาคันตุกะที่จรมาก็คือกระแสจิตที่เป็นลบ จากบุคคลเหล่านั้นที่มีความทุกข์นั่นเอง ถ้าเรารู้ทันอย่างนี้ กระแสเหล่านี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรา รู้แล้วให้ละไม่ต้องตามมัน คำว่าละคือไม่ตามมัน ทำจิตตนเองให้แจ่มใสเบิกบานตลอด ให้รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ว่าบวกหรือลบไปตามเหตุปัจจัยหมด บังคับมันไม่ได้ เมื่อบังคับมันไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันไปตามสภาพของมัน จิตนั้นจึงเป็นอุเบกขาลอยอยู่ เหมือนน้ำขึ้นเรือมันก็ลอยขึ้นด้วย น้ำลงเรือมันก็ลอยลงด้วย แต่มันไม่เคยอยู่ใต้น้ำมันอยู่เหนือน้ำตลอด ต้องวางจิตอย่างนี้ ความทุกข์จึงจะไม่เกิดขึ้นวันนี้ก็แนะนำ จุดนี้ด้วย วันนี้ให้พร3ข้อให้อธิษฐานเลยนะ1สมาธิ2สุขภาพ3โรคภัย ขอให้ตนเองก่อนแล้วค่อยขอให้ผู้อื่น